โอเคครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมใน GAP Random อีกแล้วนะครับผมใช่ <laughs> วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox อีกแล้วนะครับผม map ESCAPE MR. SMILEY'S DAYCARE นะครับผมใช่ เอ้ยนะฮะซึ่ง map เนี้ยน่าจะต่อจาก map เมื่อวานเว้ยทุกคนจำคุณผู้หญิงคนนี้ได้ไหมที่เป็นตัวละครที่วิ่งไล่ตามเราตอนจบของ map เมื่อวานนะครับผมใช่นะฮะเธอมาโผล่ที่ map นี้นะครับแต่ว่าเธอไม่ใช่คุณผู้หญิงเธอแค่ไม่ใช่ต้องบอกว่าเขาสิเขาไม่ใช่คุณผู้หญิงนะครับเขาเป็นคุณผู้ชายแต่เขาแค่เป็น ตุ๊กตาสีชมพูเฉยๆเพราะเขาคือ Mister Smiley นะครับในเมื่อเป็นมิสเตอร์ก็ต้องเป็นผู้ชายแหละเนาะใช่ไหมโอเคดังนั้นก็มาเริ่มกันเลยนะครับผมเขาเป็น เจ้าของ daycare นะฮะเราจะหนีออกจาก daycare กันทุกคน ใช่ยังไง Mister Smiley <laughs> เราต้องหนีจากเขานะฮะ เอาล่ะไปลุย ลงมาแล้ว พะชืบ เข้า checkpoint ตรงนี้มีน้ำเหมือนรอบที่แล้วเลยทุกคนน้ำสีเขียวจำได้ปะเมื่อคลิปที่แล้วนะฮะ มันน่าจะเป็นน้ำเดียวกันเลยนะครับที่ทำให้ เจ้าตัวที่แล้วเขาขยับได้นะครับอันนี้ก็น่าจะทำให้ Mister Smiley ขยับได้เหมือนกันนะฮะ ฮึบ ใครยังไม่ได้ดูคลิปเมื่อวานไปดูได้นะจริงๆมันก็ไม่ได้ต่อกันเท่าไหร่นะครับ <laughs> เฮ้ยแต่ว่ามันเป็นตัวละครเดียวกันแน่ๆผมจำได้นะครับตัวละครตัวสีชมพูกับ ของ map นี้กับ map ที่แล้วนะฮะผมน่าจะเป็นตัวละครตัวเดียวกันนะครับ ใช่แล้วล่ะ ฮึบ โอเคไปกันต่อเลยวิ่ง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  ที่นี่ใช่ daycare จริงๆหรือเปล่าเนี่ยทุกคนทำไมมัน โอ้โอเลเซอร์ทำไมมันดู ไม่ค่อยเหมือน daycare เท่าไหร่เลยทุกคนเหมือน สถานที่ทรมานมากกว่าลานประหาร <laughs> ดูสิมีอะไรก็รู้เต็มไปหมดเลยนะครับอุ้ยเราต้องไปกดปุ่มใช่ไหมเมื่อกี้ผมเห็นปุ่มอยู่นะฮะนั่นไงปุ่ม ใช่เลยผมว่าน่าจะใช่ ฮึบ กดเลยโอเคเราจะต้องกลับใช่ไหม กดแล้วก็ต้องกระโดดกลับอ่าฮะ แล้วก็มาทางนี้ต่อเนาะไปกดปุ่มฝั่งนู้นต่ออีกรอบนึงนะฮะ กดให้ครบแล้วประตูจะเปิดอย่างนั้นสินะ โอเคกดครบแล้ว ประตูน่าจะเปิดแล้วทุกคนใช่ไหมนั่นไงเปิดแล้วนะครับ รอรอรอโอเค ไปกันเลย เราทำได้เราทำได้ ไม่ยากไม่ยากไม่ยากอ่าฮะ สวยงาม โอเค ตรงนี้มีปุ่มด้วยกดปุ่มเพื่ออะไร อ๋อ skip เหรอไม่ผมจะ skip ทำไม โอ้นั่นไง Mister Smiley อยู่ข้างล่างนะครับฮึบสวัสดี โอ้เขาไล่แล้ว เฮ้ยอ่ะผมโดนเด็กน้อยเกาะเฮ้ยพอเราโดนเด็กน้อยเกาะแล้วเราวิ่งช้าลงทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตาย ห้ามโดนเด็กน้อยเกาะทุกคน นะฮะเด็กน้อยพวกนี้มันจะลังเราไว้ เฮิบ เฮ้อ ห้ามโดนเกาะเด็ดขาด ถ้าโดนเกาะเราจะวิ่งช้า เด็กน้อยวิ่งตามเป็นขบวนเลยโอเคโอเคโอเค เอ้ย Mister Smiley ตามมาแล้วกระโดดลงเลยที่นี่ที่ไหนเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่ว่า ดูไม่ใช่ที่ดีๆเท่าไหร่ เอาอันนี้ไปเพื่อ วางทางใช่ไหมแล้วเอาไปอีกได้ไหม หยิบออกมาอีกโอเคได้อยู่นะครับ เราสามารถใช้ซ้ำได้ทุกคน อ่าฮะ ใช้ซ้ำได้ใช้ซ้ำได้ เยี่ยมไปเลย ฮึบ โอเค ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา ไปกันต่อไปกันต่อตรงนี้เดี๋ยว เมื่อกี้ขึ้นไม่อ่ะ โถเอ้ย ตายไปหนึ่งชีวิตมันขึ้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทุกคนเร็ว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 รีบไปรีบไปรีบไปโอเค วู้ ตรงนี้น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะครับนี่เราสามารถไปทางกลางได้ไหมไม่น่าได้กระโดดไม่น่าถึงทุกคน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเมื่อกี้เกือบโดนนะฮะเกือบโดนลูกตุ้ม ลูกตุ้มแกว่งไปแกว่งมา ฮึบฮึบฮึบโอเค ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา ง่าตายเพราะลูกตุ้มสองรอบแล้ว ฉันเกลียดแกเจ้าลูกตุ้มเจ้าแหนมตุ้มจิ๋ว ไปเร็วไปเร็วไปเร็วอุ้ยเกือบโดนนะฮะ ไปเร็ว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 ว้า อันนี้ไม่เกือบอันนี้โดนเลยนะฮะ อุ้ยยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ยถึงว่าถึงได้มีปุ่ม skip ให้นะฮะ เฮ้ย รอก่อนรอก่อนนะฮะทางก็เลื่อนไปเลื่อนมา วู้ ยากยากทุกคนยากยากยาก ฮึบโอเคแต่ได้แล้ว เยี่ยมมันยากตรงที่ทางมันหมุนนั่นแหละนะฮะ โอ้ย ผมกะระยะไม่เคยได้เลยกับไอ้เจ้าลูกตุ้มอันนี้มันยากจัง ฟืบ ฟืบโอเควิ่ง ฟืบ ฟืบ ฟืบอ่ะฮะฟืบไปเร็วไปเร็วไปเร็วเร็ว เราจะต้องรอให้มันผ่านหน้าเราไปไกลๆก่อนนะฮะ เอาไปเร็ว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  โอเค อู้มีเลเซอร์ เลเซอร์เยอะแยะเลยทุกคน เลเซอร์เต็มไปหมดเลย ตรงนั้นมีอะไรอะ Mister Smiley กับเด็กๆอีกแล้ว ห้ามโดนเด็กๆเกาะนะครับ โอ้โอโอ้โอ เอ๋ boss fight เหรอ แต่ไม่เห็นต้องสู้ ไม่เห็นมีให้สู้กันเลย เฮ้ย อ๋อ Mister Smiley แก กระโดดทำร้ายเราแล้วแกตกลงไปข้างล่างอุ้ยนี่ไงดูดิทุกคน เราโดนเด็กๆเกาะทำให้เราเดินช้าลงเห็นปะ นะฮะ เจ้าเด็กพวกนี้แก ไม่อยากให้ฉัน ออกจากที่นี่อย่างนั้นสินะ เฮ้ย เด็กไม่ดี ฮึ เอาล่ะไปกันเลยนะฮะ เด็กๆพวกนั้นอาจจะโดน Mister Smiley บงการจิตใจอยู่นะฮะ เขาก็เลย กลายเป็นเครื่องมือของเจ้า Mister Smiley เดี๋ยวถ้าเกิดฉันหนีออกจากที่นี่ได้เดี๋ยวฉันจะไปแจ้งตำรวจแล้วให้ตำรวจมาช่วยพวกเจ้านะ เจ้าเด็กน้อย เอาละ ฮึบ เด็กน้อยโดนบงการจิตใจ เราต้องกลับมา เราจะต้องไปแจ้งตำรวจแล้วกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เพื่อช่วยเหล่าเด็กๆ ตัวเล็กตัวน้อยที่เกาะแข้งเกาะขาแล้วเมื่อกี้นะฮะ ใช่ ฮึบ เขาเป็นเด็กไม่ดีเพราะเขาโดน Mister Smiley บงการจิตใจอย่างแน่นอน ไม่มีทางที่เด็กน้อยน่ารักแบบนั้นจะกลายเป็น เด็กไม่ดีได้ ถ้าเกิดว่าไม่มีใครสั่งใครสอนหรือไม่มีใคร ปลูกฝังอะไรบางอย่างเข้าไปนะฮะ ใช่แล้วล่ะ ฉันจะต้องกลับมาช่วยเด็กน้อยพวกนั้นให้ได้เลย อันนี้อะไร skip อีกแล้ว ไม่เอาไม่ skip ฮึบ ไปกันเลยวู้ฮู้ อุ้ยอุ้ยเว้ยเกือบไม่ทันนะทุกคน ฮึบ ฮึบผมวิ่งแบบวิ่งจ้ำโดนอะไรบ้างไหมไม่น่าโดนหรอกมั้ง โอเค ฮึบ ฮึบ วิ่งจ้ำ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 โอเค วิ่งจ้ำแบบไม่สนใจอะไรเลยนะฮะ <laughs> เอาล่ะตรงนี้มีอะไรเนี่ย มีท่อลงไปข้างล่างอีกแล้ว โอ้โอโอ้โอ เฮ้ยโดนไล่อีกแล้ว Mister Smiley อย่าไล่ผมเฮ้ยทำไมวิ่งไว เดี๋ยวเดี๋ยว เขาวิ่งไวมากเลยทุกคนเขาใกล้มาโอเค โอเคเขารอดป่องมาไม่ได้นะฮะ เอาล่ะ ว่ายังไงอ้าว ชนะแล้วเหรอ โอเคถ้างั้นเราก็ไปแจ้งตำรวจกันเลยนะครับ